สบายดีเนาะมันนี้จะมาอ่านกรติเตือนใจสุพินองมาฟังเลยหมอปัวยไข้ให้แกส์ทายระวังกายเป็นเห่อของมันแค่ที่มาเหอนสมมือคือมหาโจรปุนเหอนครัวคนป่วยไข้นอนใดสบายแต่คนเป็นนี่คนอื่นนอนโบสบายได ตายสองเธอบุไรแต่ตายเธอเดียวไผ่ก็นีโบมุมก้อนหินก้อนใดที่กิ่งไปมาตลอดขี้ไข่ยอมบกเกิดกับหินก่อนนั้นเสียงไก่ขันตอนเ้าเจ้าของไก่หูศึกสะอ่อนใจแต่ว่าคุณ ตื่นนอนตอนเา้าอย่าขันแข่งไกลความขี้ข้านอยู่บนใดความทุกข์จนจะลีโซนอยู่บนนั้นจงยางไปก่อนโศกราบก่อนโศกราบจะมาถึงจงห้ามเงินคำของท่านที่หามาได้อย่าให้มันออกเที่ยวตามใจ คุกใส่เงินของท่านก็คือหีบใส่เงินของท่านนั่นเองผู้วางเพนจอบลอยให้เงินคำของท่านโอ้เที่ยวลินยามลาตีการนั้นโบแมนคนอื่นไก่มันแมนเสียงดนตรีมะโหรีนั่นเองเงินคำจะเบิงแยงทานในเวลาเจ็บเป็นก็ย้อนท่านนั้นแหละเป็นผู้หักแพงมัน สายทางสายหนึ่งก่อนจะก้าวไปสู่แสงสว่างใดน,นั้นต้องได้ผ่านการบุกเบิกอย่างโบหูอิดหูเมยสันใดวิธีชีวิตของคนผู้หนึ่งก็ต้องเป็นสันนั้นโลกมนุษย์เป็นสิ่งที่จะต้องเหียนหูตลอดชีวิตการตั้งตนชีวิต ไม่ยอมเ็ดให้ทุกโอกาสคำว่ายังน้อยแก่เกินไปหรือสวยเกินไปเสียแล้วคำเว่าเหล่านี้แมนเกิดมาจากปากของคนขี้ขานต่างหากการฝึกตนเองก็สร้างตนเองและพยายายมเอาชนะตนเองนั้นมันแม่นเส้นทาง ขงขวมสีวิไลความหัาผพิสอบของคุณคือการดุดลงของควมกล้าหาร